พูดคะปัญหาหรือความท้าทายในวงการพระตอนนี้คืออะไรบ้าง
มันก็มีพระอาจจะน้อยลงพระที่เป็นพระบ้านจริงเนี่ย จะน้อยลงเพราะว่ามันหนีตัวเลขไม่ออกสมมติว่ามีพระอยู่ในบ้านจริงๆมันเป็นแสนเป็นล้านหลังสมมติว่ามีอยู่แสนหลังในช่วง3ปีเนี้ยเพจต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพจพี่หรือเพจใครก็แล้วแต่เนี่ยที่มีมากมายในวงการพระเนี่ย ก็เหมือนเครื่องขุดอะหรือเหมือนเป็นเรือก็ได้ออกไปจับปลาแต่ปลาเนี่ยมันเปรียบเทียบไม่ได้เพราะปลาเนี่ยมันมีเกิดใหม่ได้เหมือนไปขุดหาพระในบ้านเนี่ยมีพันหลังเนี่ยปีแรกเนี่ยเมื่อตอนที่เพจเกิดขึ้นสัก5ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีคนไปขุดได้สัก100หลังปีที่2เพจเยอะขึ้นก็ไปขุดได้200หลัง300หลังปีเข้าไปสู่ปีที่5ที่6แล้วเนี่ยที่พี่ทำมาเนี่ยมันก็ต้องน้อยลงอ่ะเพราะมันหนีตัวเลขไม่ออกใครจะบอกว่าไม่มีวันหมดพี่ว่าไม่จริงอ่ะมันต้องมีวันหมดนี่ก็คือความท้าทายแต่เราอาจจะทำมานานแล้วอาจจะมีคนที่พอรู้จักอย่างเงี้ยก็เราก็ยัง สัดส่วนในตลาดนี้ก็ยังถือว่า พี่ยังได้อยู่เดี๋ยวบอกกันนะว่าเฮ้ยทำไมเซียนชอบไปซื้อพระบ้านอย่างที่พี่เคยอธิบายพระบ้านไม่ได้หมายความว่าเพราะเขาไม่รู้พระแล้วเราจะไปซื้อถูกๆไม่ใช่นะพระบ้านเนี่ยมันคืออะไรที่มันเป็นพระที่มีเสน่ห์ขายง่ายคือเขาเรียกว่าหน้าใหม่วงการพระเนี่ยองค์เดียวกันเนี่ยสมมติว่าเหรียญหลวงพ่อโสธรเนี่ยพระองค์นี้เล่น 30,000 เนี่ยอยู่ในมือเซียนไอ้กอโพสต์มา10โพสต์แล้วขายไม่ออก ไอ้ขอซื้อไปต่อมันเขาเรียกหน้าพระมันช้ำแต่พอพระชาวบ้านที่เขามีคำพูดว่าหน้าใหม่วงการเนี่ยนี่คือ มันทำให้พระขายง่ายแล้วราคามันไปได้ทั้งที่พระราคาเล่นเท่ากันคนเซียนถึงได้อยากไปซื้อพระบ้านพระบ้านบางทีมันมีเสน่ห์มันเป็นเดิมพระเดิมที่ได้มาจากวัดอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะแต่พระที่ว่าเช่าไว้เก็บไว้มันก็มีอันนี้ก็ส่วนผลหนึ่งไอ้เรื่องราคามันก็มีส่วนก็เหมือนเราซื้อได้ในราคาที่ว่า ชาวบ้านก็ไม่ได้ว่าเสียเปรียบนะ แต่ว่าสมมุติว่าเราเป็นคนขายรถแล้วกันอาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะสมมุติว่ารถคันนี้ประกาศขายอยู่หน้าเต็นท์ 300,000 แต่ชาวบ้านเนี่ยถ้าเขาวางขายเองเนี่ยเขาขายได้ในราคา 350,000 แต่ไม่รู้ว่าจะขายได้เมื่อไหร่ จะต้องไปจอดรถขับรถออกไปจอดทุกวันแล้วเย็นก็ต้องขับกลับเข้าบ้านทุกวันทุกวันฝ่าจะมีคนมาซื้อติดป้ายไว้หน้ารถจอดอยู่ข้างทางเต็นท์ขายอยู่หน้าร้าน 300,000 เขาอาจจะขายได้เอง 300,000 หรือ 320,000 เท่าเต็นท์นะฟังดีๆนะเต็นท์ขายอยู่ 300,000 แต่เต็นท์รับซื้อรถคันนี้ในราคา 200,000 บาทเพื่อมาวางขาย 300,000 เพราะเขาก็ต้องวางขายไม่รู้จะขายได้เมื่อไหร่แต่เราเนี่ย อาจจะจอดขายเองก็ขายได้ราคาเต็นท์ก็ได้หรืออาจจะขายได้ในราคา 280,000 ถูกกว่าเต็นท์สัก 20,000 ก็ได้แต่ว่าให้พี่ซื้อเนี่ยพี่ซื้อได้ในราคา 250,000 ก็คือว่าถูกกว่าเต็นท์ก็จริงแต่ก็แพงกว่าที่เต็นท์ให้เขานึกภาพออกว่า เขาเองก็ได้ราคามากกว่าที่เขาขายเลยทีแรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ทั้งคู่อ่ะชาวบ้านเองก็ได้ราคาที่ได้มากกว่าปกติเราเองก็ได้ในราคาที่ถูกกว่าตลาดที่ควรจะเป็นนิดนึงอะไรประมาณนี้ความท้าทายเรื่องแรกก็อย่างที่บอกว่าตัวเลขเนี่ยมันหนีไม่ออกแล้วก็ความท้าทายข้อที่2เนี่ยเซียนพระทุกคนตอนนี้ก็จะมีเครื่องมือก็คือเพจเพื่อ present ตัวเองว่าโอเคเราซื้ออะไรมันก็ถือว่าก็ต้องเรียกว่ามีคู่แข่งแต่ ถามว่ากระทบไหมกระทบน้อยยังกระทบน้อยแต่ว่ามันก็อยู่ในสัดส่วนที่เราพอใจใช่ไหมแต่ว่ามันก็ถามว่ามีความท้าทายไหมมันก็มีความท้าทายเราก็ต้องรักษาระดับเราหรือเราก็ต้องมีวินัยในตัวเองว่าเปิดร้านปิดเวลานี้นะทุกวันอังคารวันพุธเราเข้านะรับพัสดุเราก็ต้องมีความขยันที่คงเส้นคงวาอดหลับอดนอนหรือต้องตื่นอะไรเวลาให้ครอบครัวอาจจะน้อยลงเราก็ต้องมีวินัยในตนเองแล้วก็ต้องขยันแล้วก็ต้องมีจุดมุ่งหมายเท่าเดิมมันก็พอแก้ปัญหาได้แต่ถามว่ามันท้าทายมันก็ถือว่าอยู่ในหมวดท้าทายก็คือ1เรื่องตัวเลขพระในบ้านมันพร่องลงไปแม้กระทั่งพระเซียนเนี่ยก็พร่องลงไปนะแต่ก่อนช่วงโควิดเนี่ยคนชาวบ้านอยู่บ้านกันทำงานไม่ได้ก็เลยไปเช่าพระไลฟ์สดไว้ไลฟ์สดตอนนั้นบูมมากเลยเมื่อ4 ปีแล้วตอนที่มีโควิดอ่ะแล้วก็พอหมดโควิดเนี่ยเขาก็มาแห่ขายผมเนี่ยบานเลยแต่ก่อนเนี่ยพระเลี่ยมทองบางๆที่เช่าจากไลฟ์สดแต่ก่อนพี่ซื้อทุกวันนะวันเป็นล้านนะพระพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ซื้อ เพราะว่ามันเริ่มหมดไปแต่พี่ก็ไปซื้อพระสายอื่นอะไรคือยอดซื้อพี่ยังเยอะเท่าเดิมมากกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ถามว่ามันอยู่ในเกณฑ์ท้าทายไหมมันก็ท้าทายเพราะตัวเลขเนี่ยมันบ่งบอกแล้วว่าพระเนี่ยเหลือน้อยลงแล้วก็มีเพจคู่แข่งขึ้นมา จะใช้คำว่าคู่แข่งก็ไม่ผิดนะซึ่งมันก็เป็นปกตินะเนี่ยในทุกอาชีพเนี่ยเขาเหมือนแต่ก่อนคนทำเพจอาหารอ่ะก็เมื่อ7 ปีแล้วพี่ก็เห็นเพจอาหารอยู่เพจหนึ่งมีแต่คนดูเพจเนี่ยแต่ตอนนี้พอคนรู้ว่าเพจอาหาร มีสปอนเซอร์เยอะคนก็มาทำเพจอาหารกันเต็มเลยเพจอาหารตอนนั้นก็หายไปจากระบบแล้วก็เหมือนกันอ่ะถ้าเราก็ต้องรักษาระดับของเราไม่งั้นเราก็หายไปจากระบบก็ถือว่าเป็นความท้าทายแต่เขาก็ไม่ได้ผิดหรอกมัน ก็ต้องทำกันแล้วเพราะมันเป็นอาชีพอะค่ะแต่ถามว่าความท้าทายเนี่ยพี่ให้แค่2 ข้อ